เป็นไงละหมอปลาคนลุมด่ากันทั้งประเทศเนี่ยฮะ นี่แหละชอบเล่นของสูง กระโดดถีบศาล ด่าเทพ แล้วเป็นไงล่ะคราวนี้ตามไปด่าพระ เข้าถึงในวัดเจอกรรมเข้าไปเป็นไงไอ้คนที่ไปว่าเขาไว้เยอะๆตอนเนี้ยเขาหัวเราะจนฟันร่วงไปหมดแล้วเข้าใจป่ะสำนึกสำนึกเนี่ยปากไม่ดีด่าพ่อล่อแม่คนไปหมดแล้วเที่ยวไปให้องคชาตคนนั้นคนนี้เป็นไงล่ะตอนเนี้ยองคชาตก็ไม่ทำงานลูกเต้าก็ไม่มีรวยแต่ไม่มีลูกเป็นไงอ่ะกรรมนะเล่นของสูงนะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับของที่มองไม่เห็นมึง ไปไล่ผีอะดีแล้วมึงอย่าเสือกไปไล่พระเพราะถ้าไล่ผีขึ้นมาคนเขาก็จับไม่ได้ว่าผีมีจริงหรือเปล่านะกลับไปไล่ผีต่ออย่าเสือกไปไล่พระเป็นไง เอออายเขาไหมล่ะ